สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่าต้มไก่ใส่ซา มางอ น้องกินเข้าไปก็เลยหัวลอ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งบ้าน คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณครูบาอาจารย์ สาธุ
มึงร้องเพลงหยังใหญ่
เอาร้องเพลง
คือว่าต้มไก่ใส่ชาใส่หยัง
เวียงนฤมลเหรอเพลงไม่เล่า
ขอจักถ้วยแน่
เอาไปยัง
เอาไปกินตัว กินแล้วจะได้หัวรอดีเอาสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุปูสุคนค่ะสุดกูว่าคือแจกกันดอกไม้เจ้ามือนี่
กูว่าชีวาอยู่
ไปซื้อชุดใหม่ผู้ได้ดิ
โอ้
ซื้อชุดใหม่ต้อนรับเพราะว่าเขาจีดมืออื่นเลขออก
คือ ว้าวที่เป็นเศรษฐีนี่พุทธนี่
กูถือเทกแท้แน่นอนมืออื่น
<laughs> ปัด
เบ้าเจ้าซื้อเลขไปใหญ่
โอ้ยพอท่านได้ซื้อแล้วมึงได้ตัวไหนอีนี่
อุ้ยหลายโตได้ใหญ่
เอาว่ามาดูกูที่เอาน้ำ
อุ้ยเทิงเขาชงมาให้
อี
เออ
เอามันมีคือว่ามีตัวอั้นหลายเท่
ตัวอันเขากระชงมาให้
ตี
เดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อนมันมีตัวไหนแน่
ว่ามาดูกูจะจดเอา
เบิ่งก่อนเด้อใหญ่ เลขอัน จ่ายเครื่องเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่ง97จ่ายเครื่อง47จ่ายเครื่อง57จ่ายเครื่อง42จ่ายเครื่อง51จ่ายเครื่อง
เอา
จ่ายเครื่องจ่ายเครื่องจ่ายเครื่องมีแต่โตจ่ายเครื่องอันเบิดจนแล้วเลยบ่ได้ซื้อจ้อย
โอ้ย กูละบาที่ซื้อน้ำอยู่
มันอันเบิดแม่ใหญ่
บ่ต้องไปหาซื้อเลขซื้อหยัง
เป็นหยัง
สู้มือนี้
เป็นจังได
คันอยากร่ำอยากรวยมึงเห็นว่าเขาประกาศในวิทยุต่ำ
เอาข่อยเคยได้ยินอยู่ได้ใหญ่
บอกว่าให้ไปเล่นเกม
ไม่เล่นเกมจังไดข่อยคือปึกแท้
สิพาเล่นละเมีย
บอก
การเล่นเกมนี่เป็นการเล่นที่แบบว่าได้รางวัลปลดหนี้เฮาพร้อม
บอก
เอ้า
สิไปออกรายการทีวีว่านั่น
แมน
อุ้ยออกเป็นครูบอกให้ข่อยไปน้ำเนเด้อ
<laughs> ต้องมีการซ้อมดิ
ซ้อมบอก
ทดสอบปัญญาสมอง
อุ้ยซ้อมก่อนจังไปออกทีวีจังบ่อยากอายเขาเนาะ
ต้องมีอุปกรณ์
ตี
เดี๋ยวกูหาก่อนเดี๋ยวกูไปหาก่อน
ไปใหญ่ อย่าลืมให้ข่อยไปน้ำเนเด้อใหญ่
นี่ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ใช่
นี่
เอาบ่แม่นกูเคยเขาเล่นจังไหนบัดที่นี่
อ้าว
ไม่เล่นจังสีบ่ใหญ่
เล่นยังไง
นี่เขาตีหัวกันจังสีบ่
ปาดมาเจ็บอยู่เด้อ
กับมึงตัวเอามา เฮ็ดจังไหนบัดนี้ใหญ่
เอาจังซี่
เอาจังไหน
ทดสอบสมองโดยการนับเลข
ตี
เอ้า นับ1 ถึง 10ไผตก10ก่อนผู้นั้นเป็นผู้ทายผู้นั้นเป็นผู้ตอบ
เนี่ยกูสิบ่ตกสิกูสิบ่ได้ท่ายก่อนบอกกูให้คืนบ่ออกอยู่
<laughs> ก็แบบนั้นอ่ะเด้อ 1
2 4 6
3 5 7
8
9
10
นั่น
เอาเมข่อยคือถือตี กูคือตกจีบใหญ่
เอาเลยว่าบัดนี้
เอายับยับมองก้อนกูบ่
ไปใส่อีก
เอาไม่อยู่หมองหันมันตกสีกูบ่เอามองนั่น
โอ้มึงสิว่าก่อน
กูจีว่าก่อน
เออเอาเลยสัน
1
2 5
3 6
7
8 10
9 นั่น
เอาคือตกสีคือเก่า
คือเก่า
กูต้องถ้วยก่อนแมันบ่นี่
แมน
เป็นเกมถ้วยปัญหา
แมน
เอามานี่กูถ้วยก่อน
มึงมายืนนี่
เฮ็ดจังไหน
คันกูอยู่หันกูตอบอะไรมันตามล็อก
เดี๋ยวกูจีถ้วยปัญหา
<laughs> ว่ามา
ปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้
ปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้ ปลานิล
ไม่มีบ่เมน
ปลาสลิด
บ่เมน
ปลากา
บ่เมน
ปลาหยังคัน
ปรากฏว่าเป็นลิง
เอามาคือมักหากินง่ายแท้
เอาเขาชนะเนาะ
เอามาอีก
เอาหยัง
ถามมาอีกสับสาว่าสิ่งเอามาอีกเลย
ไก่ตัวหนึ่งไม่จะขา
สองขา
เอาคือถือใหญ่
เอา <laughs> นี่
กูถามง่ายพูดบ่
เอ้า
ไก่สองขาไม่จักโต
คือมาจังสั้น เอาไหมดู
ไก่สองขาไม่จักโต
ตัวเดียว
บ่เมน
ไม่จักโต
มีสู้โต เนี่ย
เออแมนได้เนาะ
มึงคักบ่ เอาอีก
ว่ามา
ไก่อีหยังมีสี่ขา
ไก่อีหยังมีสี่ขาไก่ สองตัว
บ่เมน
ไก่ ผสมพันธุ์เทียม
บ่เมน
ไก่หยังกัน
ไก่มันเสื่องกัน นี่
โอ้เชิงกันก็ได้มีสี่ขา
ตายบ่
มากูถามมึงบ้าง
ถามหยัง
เดือนแรก มีผู้สาว เดือนสอง มีเมีย เดือนสามมึงว่าชิมีหยังเอา
เดือนสาม
เออ
มีลูก
บอแมน
มีหยังคัน
หมีหนาขม
อีนี่มันคือหากินง่ายแท้มากูว่าย่อมดอก
จะจังไหน
ตอบคำถามเป็นนิทานเลย
เป็นนิทาน
สมมติว่ามีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
มีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
ทางนี้ไปตลาด
เออตลาด
ทางนี้ไปโรงขาสัตว์
ลงขาจัด
มึงว่าหมาสิไปทางไหนเอา
กูว่ามันต้องไปตลาดคันมันไปลงขาชัดมันที่ถึกเถือด
บอเมน
ไปสายสั่น
ไปทางไหนกับเรื่องของหมา
ถามแบบนี้ถามแบบใดวะ
ถามแบบหมาหมา กูชนะแท้มือนี่คันแม่นไปเล่นเกม
มันคือเอาเปรียบกูคักแท้
เอาอีก
เอายัง
มึงว่าปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ว้า
ปลายังเกาะ
ว่าเอาน้ำเด้อป่านั่น
ตาย โอ๊ยกูไปบ่เป็นเลยวะ
คันไล่ปิวยังมาโทษหมู่ข่อยเด้อ
เอาไว้ใหญ่
ถาม
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ปลานิล
บอแมน
ปลากา
บอแมน
ปลาฉลาม
บอแมน
ปลาวาฬ
แมน มึงคือบอกว่าประยุทธ์คือเราว่า
บอกกูยันไล่ปิว อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬ
ไม่มี
ปลาวาฬชุบแป้งทอด
อะไรใหญ่กว่าปลาวาฬชุบแป้งทอด
ไม่มี
กระทะทอดปลาวาฬ
อะไรใหญ่กว่ากระทะทอดปลาวาฬ
ไม่มี
รถบรรทุกกระทะ
อะไรใหญ่กว่ารถบรรทุกกระทะ
ไม่มี
ลานจอดรถ
โอ้ อีปอบมันผิดทาง
กูลงทางใหญ่
ว่าใช่แล้วก็
จาก
อะไรใหญ่กว่าลานจอดรถกระทะ
ไม่มี
ผ้าคลุมลาน
เอาจังซี่ข่อยปึกใหญ่ข่อยถือตีรู้โพด
เอาแบบนี้
เอาแบบไหน
เป็นสุภาษิตคำพังเพย
โอ้ยนี่แหละข่อยแห้งถนัดข่อยแห้งเรียนภาษาไทย
เอ้า น้ำขึ้น
ให้รีบตัก
เอาถือได้เหรอ คือว่า
กูถาม
เออ
น้ำท่วมทุ่ง
เชิญคุณลุงรับถุงยังชีพ
แม่มึงสิน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
เอาบ่ว่าสั้นบ่
น้ำมา
ให้เฝ้าตักใส่ตุ้ม
บ่มีน้ำมาปากกินโม
กูเอาบ้างขี่ช้าง
เสียเงิน20 บาท
จับตะกะแตน
พี่
เดี๋ยว กูคิดว่าพอ
ถามเถาะกูจะตอบ
เขียนคก
มีไง
โอ้ย ขึ้นภูเขา
พี่
เว้ยปึกหนาปัญญาหน่อย ว่าเป็นตาไปแข่งดอก
เนาะเขาตกแพ้แน่นอน
เป็นตาปลดหนีปลดยังได้เอาจังซี่
เอาจังไหน
รายการช่องเวิร์กพอยต์ไม้ทองคำ
บอก
ประกวดร้องเพลง
อุ้ยข่อยแห้งถนัด
โอ้ได้เงินคือกัน
อือ
มึงมาได้บ่
ว่าได้
มาให้กูฟังจากก่อนดู
มาเขาหลายอยากอายว่า
ไปสิไปว่าน้ำหอปอดมึงอยู่หั่น รับหาพ่อมึงสิให้ร้องเพลง
ตี
เอ้า
กูกับมากล่ำเนาะ
กูที่สาธิตได้เบิ่ง
เอาเดือนเพ็ญน้ำเน่
ไม่ยังเดือนเพี้ยน
จากเดี๋ยวมันคือว่าสาธิต
สาธิตการร้องว่าแม่นสาธิตเดือนเพ็ญ
บ่
เอ้า
เอาลองจัน
พ่อเคยไม่ได้เหรอพ่อเคยไม่ได้เหรอเนี่ยพ่อเคยไม่ได้เหรอพ่อเคยไม่ได้เหรอเนี่ย
แม่เมื่อตีผ้าลองเพลงนี่ บ้านบะมี่ดอกเพลงอีหยังพกโคยมาด้วยเหรอนี่
เอาเพลงลูกทุ่งดิชี้ไหมชี้ไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชี้ไหมชี้ไหม
เอาจักตักบ่
อาจารย์สี่จ้า
เอาจ้าไหน
เขาลองเพลงกับบ่คือดอกพรสวรรค์บ่ให้
บอก
ไปเบิ้งของแท้เลย
เบิ้งหยัง
เอาเบิ้งนักร้องที่จะมาร้องต่อจากนี้ไปนี่เลย
พี่
อ้าว
นักร้องเขาว่าคู่ฮีตคู่ดังคุณได้ใหญ่
คู่จิ้นคู่ฟิน
แมน
เฮานี่เบิ้งไปเบิ้งมาเฮากัด เสียว
เดี๋ยวใหญ่
ฮะ
มึงไปเอาผ้าจีวรมาแต่ใส่มาตัดสูตร
ชุดราตรี
มาคือเน้นหน่อยแท้ ตัดมาเพียแม่เราจากสูตรแน่เด้อ
เอาไปเอาของแท้เปิดตัวดู
บอก ฮะ
เปิดตัวดู
เปิดตัวไผ
เปิดตัวนักร้องผู้ที่มาต่อไปนี่เลย
ว่าจะไหนก่อนคือว่าบ่เป็น
นี่ดนตรีมาแล้วนี่ เอาแบบเสียงในฟิล์มก็ได้
ณเวลาต่อจากนี้
เอ้ย
ท่านจะได้พบกับ
จ้า
คู่ฮิตสุดในยอดแห่งยุค
จ้า
สาธิตเดือนเพ็ญ
ว้าย อันนั้นตั้งแต่แม่กูเป็นสาวพุทธหน่อย
คนละฮิตบอก
เอาไปปัจจุบัน
เอาไม่ฉันณเวลาต่อจากนี้ท่านจะได้พบกับ หัวหน้าผู้นำทีมงาน
จ้า
ไลฟ์สดในครั้งนี้
ครับ
คิดว่าออกไหมเย้ย
ว้าย